บ้านหนองสังเขามามื้อเช้า พวกเด็กน้อยเขาว่าโคตรแซ่บเลยว่าซั่น
อืม เหรอ
แม่เขาเลยหัวขวนว่าไม่ใช่แซ่บเฉยๆนะยายโคตรแซ่บว่าซั่นว่า เขามาตั้งหลายคนสั่งได้ต่อโต๊ะด้วย
เออมากินโดยเฉพาะเลยเนาะ
เออเขาบอกว่าเขาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนไงแล้วก็เวลากลับมาเนี่ยตลาดเขาไม่กินเขาต้องมากินที่นี่
เออ
เขาบอกว่าโคตรแซ่บว่าซั่นว่า เอาน้ำซุปบ่คะหรือเอาน้ำซุปไปให้ จ้า ต้องถามก่อนนะคะบางที่เอาไปคนกับบ่อยากคนกับบ่กินค่ะ วันนี้ฝนจะตกอีกไหมเนาะ
ตก
ตกค่ะตกทุกวันค่ะเมื่อวานนี้ก็ตก อันนี้เพิ่นอยู่ทั้งดง ฮะ มือวะมือก้อนนี่ จ้า ไปไกลไม่ต้องลวกอันนี้หรอก ถ้าลวกเละมันไม่ได้ เพิ่นไปทุ่งดงผู้ใดเก่ง
อืม
แยกน้ำนะคะ เขาว่าอีหยังก็นึกว่าเป๊ปซี่ว่าติ <laughs> มันพระโลหิตนะคะ
อืม
ถ้าพิเศษน่ะได้ลูกชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ คนก็ คนก็มีแต่สงสัยว่าหม้อร้อนไหมแบบนี้ เอาหีมาลวกเลยค่ะ หีเขียนตึนเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
เอามันฮ้อนเนาะ
ลวกแล้วมันก็แข็งเหรอ
เออคันฮ้อนมันก็แข็งตึนไปเห็นบ่ลวกกัน ลวกอีหยังมันก็แข็งเขาเบิดตัวเนาะ เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็เอากลับบ้านด้วยนะคะ กินแล้วเพิ่นก็สั่งกลับบ้านด้วย ให้กินให้มันเบิดเด้อข้าวผัดไข่น่ะกินแล้วไปอวดผัวอยู่บ้าน จ้าอวดผัวใหม่ว่าซั่น ข้าวผัดกับทะเลนะคะ ทะเลก็ใส่รวมหมดนั่นแหละ